สวัสดีครับผมผมเป็นพี่น้องสุภูสุขคนครับผมมือนี้ยุผมซองอีสานสไตล์อินดี้ครับมือนี้ผมสิพาพี่น้องมาจุดบั้งไฟกาบกล้วยครับพี่น้องนะครับผมบั้งไฟกาบกล้วยน้อยครับผมนี่ครับพี่น้องครับผมสุดยอดเลยครับพี่น้องมาเบิ่งกันครับว่าสิขึ้นคือบ่ขึ้นเฮ็ดเองนะครับพี่น้องนะครับผมจะเป็นมือบั้งไฟสองนิ้วนะครับผมพี่น้องเฮาควงออกมานะครับพี่น้องแล้วก็มาตำมุนๆแล้วก็ใส่มาดนะครับพี่น้องนี่ครับมาเบิ่งกันว่าสิขึ้นคือบ่ขึ้นครับนี่ครับให้ไล่มือนี้พี่น้องก็เบิ่งครับผมนี่ครับพี่น้องครับผม โอ้บั้งไฟกาบกล้วยแสนพี่น้องครับผมนี่ครับผมยางงามเลยพี่น้องครับผม โอ้ มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ยบั้งไฟกาบกล้วยแสนครับผมพุ่นนะปานว่าของแท้พี่น้องครับผมเนี่ยอันนี้ยังแต่งตัวบ่เสร็จนะพี่น้องนะโอ้บังใหญ่แห้งบังใหญ่แห้งเบิ่งกันพี่น้องครับผมเนี่ย เฮ็ดห่านแบบบั้งไฟแสนของแท้นะครับพุ่นนะพี่น้องครับผมมาลุ้นมาส้มกันครับพี่น้องสิเป็นจังไดก่อนอื่นพี่น้องมาเบิ่งบั้งไฟกาบกล้วยมือทองบังบั้งไฟสองนิ้วกันก่อนครับสิขึ้นคือบ่ขึ้นมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับผมมาเบิ่งครับมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง ผมเสียวว่างไว้ก่อนเด้อหลายบางแห้ง ผมจะจับจุดให้เบิ่งเลยพี่น้อง ยักสิขึ้นบ่ขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ โอ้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 ฝุ่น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 พี่น้อง ฝุ่นฝุ่นฝุ่นยังบ่ตกพี่น้องฝุ่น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  เป๊ะโอ้พี่น้องมือท้องบางบั้งไฟสองนิ้วสุดยอดพี่น้องขึ้นขึ้น โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อขันมักพี่น้องครับผมเบิ่งไปน้ำกันครับโอ้สุดยอดเลย โอ้ยโอ้ย พี่น้อง ผมโยนไว้หมดพี่น้องมันสูงในแห้งอยู่ผมโยนแล้วพี่น้อง มามาไปที่นี่สิ สิเอาไปไปไกลๆได้พี่น้องสิไปทางพุ่นครับผม ไปไปไป อู้ ปืดพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่น อู้พี่น้องครับ สุดยอดแห้งพี่น้องถือว่าผ่านครับผมพี่น้องผู้ใดลองเฮ็ดเบิ่งครับบั้งไฟกาบกล้วยครับเอามือเอามือท่องบังบั้งไฟสองนิ้วครับมาเฮ็ดครับผมพี่น้องสุดยอดเลยนี่จะบังขึ้นดีอยู่นะพี่น้องนะ โอ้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  โอ้ โอ้พี่น้องโอ้โธ เห็นมั้เนี่ย ป้าโธตะกล้องเห็นบ่ครับตะกล้อง
บ่ครับ
ขึ้นสูงบ่ครับผมโอ้สุดยอดอีหลีพี่น้องเมื่อกี้นี่ขึ้นที่รีเล่ปานบั้งไฟแสนพี่น้องขึ้นตรงเลยว่างั้นนะ โอ้ขึ้นดีแห้งขึ้นดีแห้ง โอ้แต่ว่าขึ้นดีแห้งพี่น้องแต่ว่าสุดยอดเลยพี่น้องครับผมขึ้นดีขึ้นดีโอ้ บัดนี้ผมจะจับใส่มือไว้โดนๆนะพี่น้องเนาะให้มันดันมือขึ้นเองครับผม เป็นจังได พี่น้องครับผมถึงถึงได้เจ้าพี่น้อง เอาไม่เอาไม่พี่น้องปฏิผมจะปล่อยตรงๆให้เบิ้งพี่น้องครับผม เมื่อกี้มันยังเบี้ยวไปทั้งข้างอยู่ พี่น้องควนกรุบเลยพี่น้องครับผมโอ้ยพี่น้องเอ้ยตกตกแต่ให้หน้าข้าเจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวลองหางสั่นๆเบิ่งพี่น้องนี่ครับ หักหางออกสั่นๆพี่น้องนี่ สั่นจิดินเลยครับผมมาเบิ่งกันครับเป็นจังได โอ้ โอ้ โอ้พี่น้องหางสั่นๆไปไกลแห้งพี่น้องโอ้สุดยอดเลย โอ้ บัดนี้มาลองเบิ่งหางยาวๆพี่น้องนี่ครับผม ยางยาวเลยครับผมผลครับ มาเบิ่งกันครับสิเป็นยังไง เฮ็ดเองสู้บังนะครับเฮ็ดเองสู้บังพี่น้องนี่ครับผม โอ้ แต่ละบังนี่สุดยอดอีหลีพี่น้องโอ้ขึ้นคักขึ้นคัก มาเดี๋ยวหางปานกลางพี่น้องหางปานกลางนี่ครับ เป็นหางพอดีครับ ใส่สูตรหางปานกลางครับผมมาเบิ่งกัน โอ้โอ้สูแห้งพี่น้องมาเลยสูแห้ง โอ้ หางปานกลางหางปานกลางขึ้นดีพี่น้องครับผม โอ้มวนมวนมวนพี่น้อง สุดยอดเลย โอ้ขึ้นดีขึ้นดีมือเฮ็ดเองพี่น้องครับผม โอ้โหโอ้ โอ้พุ่นพุ่นเห็นอยู่พุ่นนะ โอ้ไก่แห้งไปไก่แห้งแต่ว่าก็ไปทางกันถึงนะ แม่นบ่ไปทางพุ่นเนาะบัดนี้สิไปทางพี่น้องเบิ่งพี่น้องครับผมหรือจังไดก็ว่าไปพี่น้องยังเป็นจังได เดี๋ยวเบิ่งได้บัดนี้สิเอาไปทางพี่น้องเบิ่ง บ่ไปจักเที่ยทางพุ่นนะ นี่สิซัดแบงสิแรกสิไปบ่ ไปแล้วไปแล้วโอ้โอ้ตรงที่นี่ เห็นบ่ครับสร้างพุ่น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  นี่พุ่นติดกล้องมาจากจากพี่น้องนี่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 โอ้ยนี่หางนี่หางนี่หางหางลงไปนี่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 หัวพี่น้องหัวนี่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 ปุ๊กโอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง <laughs> เบิ่งกันเบิ่งกันพี่น้อง บางนี่นี่ เปิดที่สามร้อยวิพี่น้องครับผม บัดนี้สิโยนขึ้นสูงเลยพี่น้อง โอ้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 เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่ครับผม แม่พี่น้องโอ้นี่นี่นี่พี่น้องนี่นี่นี่ เป๊ะโอ้ <laughs> สุดยอดเลยขึ้นดีแห้ง เขาต้องโยนแห้งๆพี่น้องจังขึ้นสูงครับผมโยนซอยมันจากสามเมตรพี่น้องเบิ่งครับผม ผมสิโยนซอยนะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับโยนซอยพร้อมพี่น้องครับผม พุ่นน่ะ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 โอ้ โอ้พี่น้อง ปาดพี่น้อง เห็นบ่ครับ เป๊ะว่า <laughs> พี่น้องขึ้นไปจนหายครับตาพี่น้องครับผม โอ้ขึ้นดีขึ้นดีบัดนี้ผมสิโยนซอยคือเก่านะพี่น้องเนาะตีแล้วพี่น้องตีแล้ว เอ้ยเอ้ย โอ้ยปุ่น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 เบาพี่น้องเบา เป๊ะ สุดยอดนะบังสุดท้ายครับผมบั้งไฟกาบกล้วยพันนะครับผมต่อไปเป็นบั้งไฟกาบกล้วยแสนมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับผม โอ้ โอ้สุดยอดเห็นมั้เนี่ย โอ้ ปุก สุดยอดพี่น้องครับผมมาหน้าที่ที่ระทึกครับพี่น้องครับผมมาลุ้นกันครับนี่ครับผมบั้งไฟกาบกล้วย แสนพี่น้องครับผม กับโดรนครับพี่น้องอันนี้จะเป็นโดรนผมซื้อมาจากสหรัฐอเมริกาครับโดรนโดรนรุ่นนี้จะเป็นรุ่นสุดยอดแล้วครับผมเดี๋ยวผมบังคับโดรนนะครับกันครับพี่น้องครับผม บังคับโดรนมุมสูงนะครับเป็นมุมสูงของโดรนครับ นี่ครับผม มุมสูงของโดรน ให้พี่น้องได้เบิ่งหลายๆมุมกันครับอันนี้จะเป็นโดรนซื้อมาแพงนะครับโดรนตัวนี้ โอเคโดรนเริ่มบันทึกแล้ว มาไปที่นี่พี่น้องครับผม มาเบิ่งมาลุ้นกันครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ตื่นเต้นแหละพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวโมแมนพี่น้องผมเสียมัดหางก่อนเว้ยพี่น้องครับ ก่อนอื่นนะครับพี่น้อง เขาต้องล็อกหางให้แน่นนะครับผมพี่น้องเขาเพราะว่าอ่าบั้งไฟกาบกล้วยแสนเท่านี้มันจะแห้งหลายนะครับผมพี่น้องเขา เขาต้องมัดก่อนนะครับผมมัดจัก ห้าขันหกขันเจ็ดขันเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม บ่มัดบ่ได้นะครับผม เพราะว่าซัวสิขึ้นนี่มันสู้โดนนะครับพี่น้องครับผมเนี่ย ต้องมัดไว้อย่างดีเลย มัดประคองหางไว้ บ่มัดบ่ได้นะครับผมเดี๋ยวมันสิขึ้นไว้มันสิถอดไว้นะครับผมหันบ่มัดครับผมต้องมัดไว้ครับผม มัดหลายๆขันเลยครับมัดล็อกไว้เลยครับพี่น้องเฮา บ่มัดบ่ได้นะครับเนาะพี่น้องเฮาแบบเดียวกันกับบั้งไฟแสนแหละครับพี่น้องเฮา โอ้แน่นแล้วนะพี่น้องครับถือว่าแน่นเติบแล้วนะครับผม มีหอดหมอนหนุนหัวนะครับพี่น้องเฮา บ่เฮาต้องมีการหมอนหนุนหัวนะครับเพื่อให้บั้งไฟมันขึ้นดีนะครับ อันนี้ก็เห็นแต่ข้าเจ้าเฮ็ดดอกครับเลยเฮ็ดน้ำหมอนหนุนหัวบั้งไฟ ซอยให้หัวมันบ่หะหันนะครับผมเวลามันสิขึ้นนะครับผม กันแน่นพอประมาณน่าสิจูแล้วล่ะครับพี่น้องเฮา แน่นคักแล้วครับ โอ้ ถือว่าแน่นนะครับพี่น้องเฮา มาเบิ่งกันครับผม สาธุพี่น้องครับผมให้บั้งไฟผมขึ้นสูงๆเด้อฝนตกตามต้องฤดูกาลเด้อครับพี่น้องครับผมพระอินทร์เอ้ยลูกหลานจุดบั้งไฟไปขอฝนเด้อครับผมลูกหลานขออนุญาตจุดบั้งไฟบูชาพญาแถนเด้อสาธุ อ่ะบัดนี้พี่น้องครับผมถึงเวลาอันเป็นมงคลแล้วครับผมมาเบิ่งกันครับผมเดี๋ยวผมไปหาหมอแบตก่อนครับพี่น้องครับผม ช็อตเอาครับบั้งนี่ช็อตเอานี่จะเป็นสายช็อตนะครับผมเขาสิจุดโดยตรงบ่ได้ครับต้องจุดสายช็อตนะครับพี่น้องเฮา เพราะว่าเป็นบั้งไฟที่อ่ะ สุดยอดมากๆนะครับพี่น้องเฮาจะทำแบบนี้นะครับผม นี่ครับ อ่ะพร้อมไหมครับผม พร้อมแล้วกะ มาพี่น้องครับผม ผมกับพร้อมแล้วครับพี่น้องมาเบิ่งกันครับผมพร้อมไหมครับผมตะกล้องครับ
ครับพร้อมครับ
เอาเอาเลยนะครับเนาะ เอาเลยครับผมเอาเลยไปครับ เอาเลยครับผมเอาเลยไปครับ หยิบเลยครับหยิบอยู่หยิบอยู่ เอาเลยพี่น้องเอาเลยครับผม โอ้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  โอ้ไปแล้วพี่น้องพูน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 โอ้เบาพี่น้องเบาเอาครับผมเอาแล้ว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 ไปพี่น้องไป ไปไปไป ไป โอ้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  โอ้ไปแล้วพี่น้องพูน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 โอ้เบาพี่น้องเบาโอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้องโอ้โอ้โอ้ พี่น้อง ขึ้นสุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลยครับบั้งไฟกาบกล้วยแสนพี่น้องโอ้ ตกใส่พวกพี่น้องไปไกลแห้งครับผมโอ้ก็ถือว่าสำเร็จนะครับเนาะมาเบิ่งห้างกันครับพี่น้องครับผมโอ้ เสียแรกพี่น้องขึ้นดีครับผม โอ้ โอ้ โอ้พี่น้องครับผม โอ้ ควนกรุบเลยพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอดหมดนะเบิ่งห้อยซูพี่น้องครับผมเบิดโอ้ อ๋อ โอ้ขึ้นงามแห้งพี่น้องขึ้นงามแห้ง โอ้ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปสักนิดครับผมผู้ใดเขาเบิ่งแล้วขันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่องอีสานสไตล์นี้ด้วยพี่น้องเด้อ คลิปนี้ขอลาพี่น้องครับผมขอบคุณครับผมไปเจอกันแน่นอนครับคลิปหน้าสิเฮ็ดคลิปหยังถ้าเบิ่งครับม่วนแน่นอนพี่น้องครับผมบ๊ายบายโอ้สุดยอดเลย อีสานบ้านเฮาพี่น้องบรรยากาศดีแฮง